Robux หมดอย่างนั้นน่ะเหรออยากได้ก็ไปเติมเอาสิไปเติมเอาเลยฉันเอาทุกอย่างไปไว้ที่ Lawa Bux หมดแล้วร้าน Lawa Bux มีบริการเติม Robux rate ที่ถูกมากๆแล้วก็ยังมีบริการกด game pass rate 5บริการเติม VIP Server ขั้นต่ำเพียงแค่20 บาทรวมไปถึงจำหน่าย ID ไก่ตัน Blox Fruits บอกเลยว่าช่วงนี้คุ้มจัดๆอย่าลืมไปใช้บริการลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew Pakorn กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนแล้วก็ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันกับทีมผู้ใช้ไฟนั่นเองนะครับทุกคนปกติถ้าผู้ใช้ไฟไม่ชอบจบไม่สวยเท่าไหร่มาทุกคนโอเคครับในวันนี้นะครับเราก็รวมผู้ใช้ไฟจากเรื่องต่างๆนะครับมาลง Infinity กันนะแล้วก็ในวันนี้นะครับผมตัวละครตัวแรกที่เราเอามาได้ก็คือซาโบบัตอัคคีนั่นเองนะครับหรือเรียกว่าซาโบแป๊บอัคคีก็ได้นะครับทุกคนเพราะว่าพลังของซาโบนั่นก็คือท่อแป๊บนั่นเองนะครับทุกคนที่ติดไฟได้นี่เหมือนของเราเลยตอนนี้อันนี้รู้สึกว่าน่าจะอัปเดตมาใหม่นะแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามันอัพมาตอนไหนเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้ซาโบนะครับก็คือมันจะมีท่อแป๊บข้างหลังเราด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มีติดไฟด้วยโคตรเอาโคตรเท่นะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือรอยมัสแตงนั่นเองนะครับทุกคนพี่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารอยมัสแตงเนี่ยเคยเป็น meta ด้วยนะทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้จักนะครับทุกคนเมื่อประมาณ1ปีที่แล้วเนี่ยรอยมัสแตงเคยเป็น meta ด้วยนะครับแต่ว่าเป็นรอย5ดาวนะครับตอนนี้6ดาวแล้วก็น่าจะโหดขึ้นกว่าเดิมนะครับผมทุกคนแล้วก็ตัวละครตัวต่อไปนะครับที่ใช้ไฟนั่นก็คือ เอนไดเวอร์ นั่นเองนะครับทุกคนนี่ตัวละครจาก My Hero Academia นะครับซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาโหดสักแค่ไหนหรือเขาเป็นอะไรยังไงนะครับเพราะผมไม่เคยดู My Hero นะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือสึนะนั่นเองนะครับทุกคนก็เป็นตัวละครที่ไฟเหมือนกันนะครับคือถ้าเราเอาสึนะมานั่งบนบ่าเนี่ยก็จะมีไฟลุกบนหัวเราด้วยนะโคตรเอานะครับตัวนี้แล้วก็ในส่วนของคนสุดท้ายนะครับผม Dragon Slayer นะครับที่เป็นสายไฟของเรานะครับหรือมังกรไฟนั่นก็คือนัสสึนะครับพระเอกจากเรื่อง Fairy Tail นั่นเองนะครับทุกคนผมก็อยากให้ Fairy Tail แม่งอัปเดตออกมาสักหน่อยวะแต่ว่า Fairy Tail ก็ไม่อัปเดตมาสักทีนะครับทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของทีมใช้ไฟของเราทุกคนคิดว่าเราจะไปได้กี่ wave ครับทุกคนลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าน่าจะสัก80ไปอ่ะเพราะว่าตัวละครมัน damage ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่หรือว่าอาจจะแบบ78อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มารอดูกันนะครับสำหรับใครที่คิดว่ายังไงก็พิมพ์เข้ามาเลยนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปเจอกันในด่านเลยแล้วกันนะครับทุกคนเอาเป็นว่าไปกันโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับแน่นอนตัวละครตัวแรกที่เราจะวางนั่นก็คือ Space Vascon นั่นเองนะครับทุกคนเราก็วางลงไปเลยอันดับแรกแล้วก็ตัวละครที่เราจะเอามารับมือมอนนะฮะอาจจะเป็นรอยไหมรอยมัสแตงวะคนยืนบนเยอะอย่างว่าเอนเดเวอร์ไม่น่าไหววะเฮ้ยสึนะน่าจะไหวครับโอ้โหในส่วนของแต่ว่านัสสึเนี่ยรับมือได้นะทุกคนแต่นัสสึราคาแพงวะน่าจะเอาเป็นสึนะนะครับทุกคนเพราะว่านัสสึแพงกว่า 250 บาทนะจริงๆนัสสึคือตัวที่รับมือได้ดีเลยนะครับทุกคนโอเคแล้วครับทุกคนและตอนนี้นะครับมือผมมันก็ล่วงเลยไปนะครับกดก็คือแบบกดอัพตังนะครับเกินกว่าที่เราควรจะต้องอัพนะครับ แล้วตอนนี้คือผมไม่สามารถที่จะวางตัวแบบตัวตีได้นะครับเพราะว่าตังค์ไม่พอนะครับทุกคนตอนนี้โอ้โหแย่แล้วเวรกรรมแล้วทำไงดีวะเนี่ยกว่าจะได้วางสึนะนะครับทุกคนน่าจะอีกนานเลยแหละตอนนี้โอเคตังค์มาแล้วนะครับผมก็จะวางสึนะเลยแล้วกันนะครับโอ้โหตอนนี้รู้สึกว่าเน็ตค่อนข้างที่จะกระตุกนิดนึงว่ะแล้วก็อัพขึ้นมานะครับอุ้ย2เซตเลยเหรอที่จะเข้าบ้านไม่ได้เรายอมไม่ได้ครับเราจะต้องเอาเป็นซาโบ้เหรอซาโบ้มึงไหวป่ะเพื่อนเปิดเอฟเฟกต์ก่อนอันดับแรกซาโบไหวไหมปึ๊บโอ้โหเจอหมัดอัคคีเป็นไงล่ะกรงเล็บมังกรเป็นไงล่ะเพื่อนอย่างรุนแรงนะครับผมอุ้ยกรงเล็บมังกรเอาเรื่องอยู่นะแล้วก็นี่ครับในส่วนของสึนะตอนนี้ลอยขึ้นมาแล้วก็บึ้มเป็นไงพลังไฟครับตอนนี้คือโคตรเท่นะครับแต่ละตัวนี่คือเพียงแค่เริ่มต้นนะเว้ยยังไม่อยากนึกถึงตอนที่มันแบบว่านัวๆเนาะแบบตอนมอนเยอะๆอะไรเงี้ยโอ้โหผมบอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับสำหรับทีมนี้แล้วก็มีตัว powerful มานะครับตอนนี้ผมก็จะอัพสึนะขึ้น1ขั้นเพื่อให้มันจัดการตัว powerful ได้นะครับทุกคนโอเคเรียบร้อยแล้วก็มาอัพสปีดวากอนกันต่อนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับเราก็จะเก็บตังค์กันก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะตอนนี้ก็คือสึนะรับมือต้นเกมได้สบายๆนะครับทุกคนจัดไปโอเคทุกคนตอนนี้ผมรู้สึกว่าสึนะของผมนะครับรับมือมอนไม่ไหวทุกคนมอนมันแบบว่าวิ่งเลยสึนะไปนะครับตัวเดียวเอาไม่อยู่ครับเราก็อัพขึ้นไปอัพสึนะขึ้นมา1ตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้น่าจะมีซาโบนะครับของเราตัวนี้จัดการอยู่นะทุกคนโหอัพตังค์ไม่ทันวะเฮ้ยเชื่อผมอัพตังค์ผิดพลาดว่ะทุกคนอาจจะช้าไปนิดนึงแต่ก็คงไม่เป็นไรนะทีมนี้ตัวละครน่าจะไม่แพงเท่าไหร่นะครับโอเคแล้วครับทุกคนแล้วตอนนี้นะครับผมก็อัพตังค์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนตอนนี้สึนะ2ตัวเนี่ยเอามอนอยู่สบายๆนะครับแต่ว่าเราจะมาดู skill กันก่อนเลยนะครับว่า skill ของทีมเราแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่ซาโบเลยแล้วกันเพราะว่าเราเอาซาโบมาตัวแรกนะครับทุกคนเราก็จะวางไว้ตรงนี้แล้วก่อนละกันนะครับวงก็ถึงพอดีนะครับกรงเล็บมังกรเฮ้ยมึงตีแค่นี้เหรอตีแบบฟืดออกไปแค่นี้โคตรไวนะครับเป็นเอฟเฟกที่แบบมันเกิดขึ้นไวมากนะครับแล้วก็อัพขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้โอ้มี3ขีดเองเหรอซาโบเฮ้ยถามจริงโอ้โหแล้วก็วงของซาโบก็ถือว่าใช้ได้นะวงถือว่าใหญ่เลยครับเชดเคปล่อยพลังเพลิงนะครับอันนี้ใช้ตอนไหนวะน่าจะเป็นเดโรซ่าอะไรมั้งแต่ผมจำไม่ได้ว่าจังหวะนี้คือจังหวะไหนนะครับทุกคนเพราะจำได้แค่ว่ามันใช้พลังกรงเล็บมังกรนะครับเขาจะประมาณนี้นะครับในส่วนของซาโบนะก็ถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะครับทุกคนโอเคแล้วเราก็จะมาดูตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือลอยมัสแตงอดีตตอน5ดาวเป็นอะไรนะเป็น meta นะครับเฮ้ยแต่ว่าลอยมัสแตงมันมี off ไหมวะผมคุ้นๆว่าลอยมัสแตงมันมี off ถ้ามีก็คือกูโดนด่าโอเคน่าจะไม่มีแหละนะครับผมแล้วก็เราอัพขึ้นไปเลยนะครับทุกคนอัพขึ้นไปจนกว่าลอยจะเปลี่ยน skill เดี๋ยวขอดู skill แรกแบบชัดๆหน่อยดิก็ปาเหมือนปาไฟออกไปเลยทุกคนนะไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมแล้วก็อัพขึ้นไปเลยปล่อยพลังไฟออกไปแล้วก็นี่ครับ5ขีดมี skill ใหม่วงใหญ่ขึ้นนิดนึงครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง skill นี้ก็ ฮะคล้ายๆเดิมเลยทุกคนผมรู้สึกว่ามันเหมือนเดิมเดะเลยนะครับเนี่ยทุกคนไหนวะปึ๊บ อะไรวะหน้าเดี๋ยวเราขออัพต่อขึ้นไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่มาที่ไฟขั้นที่2นะครับผมขั้นสุดท้ายวงใหญ่ขึ้นโอ้โหรอยมัสแตงโคตรเท่บึ้ม คล้ายๆเดิมครับทุกคนมันปล่อยพลังออกเป็นไฟคล้ายๆเดิมแต่ว่าแรงระเบิดรู้สึกว่ามันจะใหญ่ขึ้นนะฮะทุกคนโอ้โหนี่เฮ้ยรวมทีมไฟแม่งโคตรเท่ครับต่อไปแบบนี้ก็จะเต็มไปด้วยไฟครับทุกคนนี่แล้วก็เดี๋ยวเราขายรอยก่อนแล้วกันนี่ราคาไหวราคาไหวแล้วก็วางเอนไดเวอร์นะครับผมมาดูกันว่าเอนไดเวอร์จะเป็นยังไงโหติดไฟแน่นอนอ่ะมันต้องติดไฟอยู่แล้วนะครับแล้วก็ skill แรกเอนไดเวอร์ก็เป็นต่อยออกไปนะครับผมต่อยออกไปเป็นไฟเอ้ยไม่ใช่ต่อยเดี๋ยวน่าจะแบบปล่อยพลังเลยอ่ะใช่ปะนี่ ปล่อยพลังเป็นไฟไปเลยนะครับทุกคนโอเคแล้วก็อัพขึ้นไปเอนไดเวอร์ขั้น3ขีดวงใหม่ครับ skill ก็เป็นกระโดดลงไปต่อยครับ skill นี้แม่งคุ้นๆว่ะมันเหมือนใครวะเนี่ยโอเคกระโดดลงไปต่อยประมาณนี้นะครับผมในส่วนของเอนไดเวอร์แล้วก็อัพขึ้นไปที่กี่ขีดวะเนี่ยจะมี skill ใหม่ขึ้นมานะครับรองสุดท้ายเป็น AOE ทั้งวงนะครับผมในส่วนของเอนไดเวอร์ไหนดู skill วืดโอ้โห แต่ละตัว บอกเลยว่าแต่ละตัวคือแบบไม่ยอมแพ้กันเลยนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นซาโบเอนไดเวอร์หรือตัวต่างๆนะครับผมตอนนี้ก็คือมีแต่คนแบบ ระเบิดไฟแม่งใครมีพลังไฟแม่งระเบิดความร้อนกันหมดอะตอนเนี้ยโอเคเราก็อัพเอนไดเวอร์ขึ้นไปต่อเลยแล้วกันนะครับนี่โคตรเอามาแล้วแล้วก็ขั้นสุดท้ายก็น่าจะ skill เดิมนะทุกคนไม่มี skill อะไรเพิ่มเติมนะครับนี่เรียบร้อยแล้วก็ขายไปนะครับต่อไปเราก็มาดูที่สึนะกันบ้างนะครับผมนี่วางลงมาเลย skill แรกที่เราเห็นกันแล้วนะครับโคตรเท่ skill แรกยังขนาดนี้ skill ต่อไปจะขนาดไหนอัพขึ้นมาอัพขึ้นมาอัพขึ้นมาโอเคขั้นนี้มาแล้ว skill ใหม่มาแล้วโหวงโคตรใหญ่ครับทุกคนลอยขึ้นไปแล้วก็บึ๊บ เป็นน้ำแข็งซะงั้นไม่เชิงน้ำแข็งหรอกมันคล้ายๆน้ำแข็งแต่มันไม่ใช่นะทุกคนผมว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแน่นอนนะครับแล้วก็อัพขั้นขึ้นไปเลยมี skill ใหม่หรือเปล่าครับสึนะเฮ้ย skill ใหม่ไม่ยอมมาโอเคมาแล้วครับ X Flame โอ้โหวง AOE โคตรใหญ่ใหญ่จัดๆนะครับผมนี่ อ๋ออันนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยผมบอกว่ามันอาจจะแบบใช้ไอเนี้ยดันไว้นะครับผมแล้วก็ใช้พลังตัวนี้ออกไปนะครับเป็นพลังโจมตีอีกทีนึงนะครับเพื่อไม่ให้ตัวเองปิวแต่ว่าน้องๆมาคอมเมนต์บอกนะครับบอกว่าจริงๆ skill นี้เนี่ยก็คือเป็น skill ที่ศัตรูมันมีรอบด้านนะครับผมสึนะก็เลยใช้พลัง2มือเลยนะครับทุกคนโอ้โหซึ่งเป็นพลังที่โคตรจะยิ่งใหญ่นะครับทุกคนตอนนี้แล้วก็วงแบบนี้เนี่ยนะผมว่าต้องเอามาไว้ข้างหลังแล้วว่ะสึนะนะครับผมเดี๋ยวเราขายสึนะก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็มาดูที่นัสสึกันบ้างนะครับผมนี่พระเอกของเรานะครับตัวนี้บอกเลยว่ามันเคยเป็นตัวที่ช่วยพี่ผ่านอะไรหลายๆอย่างนะครับมากมายเลยไม่ว่าจะเป็น story หรือว่าโหมดพวก raid พวกอะไรต่างๆนะครับเมื่อก่อนไม่มีใครนะทุกคนก็คือมีนัตสึนี่แหละที่สามารถช่วยให้เราผ่านได้นะครับน่าตอนเล่นเอาแบบตอนฆ่ามาดาระอะ raid อะไรนะที่มาดาระมานั่นแหละทุกคนเราก็ได้ใช้นัตสึนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะอัพขึ้นไปเลยนะครับในส่วนของนัสสึ skill ก็จะประมาณนี้นะครับนัสสึก็พ่นไฟก่อนแต่ว่ามอนเนี่ยก็จะติดไฟไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้อ่ะแล้วก็ขั้น 3,000 นะครับ skill ใหม่มาครับทุกคนนี่ครับนัสสึก็จะบินนะครับผมเริ่มใช้ปีกบินนะฮะซึ่ง skill นี้ก็ใช้ตอนไหนผมก็ไม่ชัวร์แต่ว่าเป็น skill ที่เท่มากตอนนั้นที่นัสสึมาใหม่ๆเนี่ยคือ skill เนี้ยโคตรเท่เว้ยในขณะที่แบบตัวอื่นๆยังไม่ค่อยอลังการเท่าไหร่นะครับอันนี้คือถือว่าอลังการแล้วนะตอนนั้นแล้วก็อัพขึ้นไปนะครับผมอัพขึ้นไปต่อโอ้โหขั้นสุดท้ายก็ skill เดิมครับทุกคนแค่วงมันใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มอนติดไฟแค่นั้น damage นัสสึ damage นัสสึน้อยจังวะ500เองเหรอเมื่อก่อนเนี่ยแม่งเคยเป็นตัวโหดเว้ยแล้วตอนนี้มัน damage 500คือแบบกระจิตริดมากโอเคเมื่อเราดู skill ครบนะครับเราก็มาวางกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนแล้วก็ผมจะวางเป็น รอยไหมรอยก่อนแล้วกันเดี๋ยวลองดูรอยมัสแตงก่อนนะครับว่าถ้าวางข้างหน้าเนี่ยรอยจะเป็นยังไงนะครับปึ๊บโอเคครับจริงๆข้างหน้ารอยก็คุ้มนะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราเอา เอนไดฟ์เวอร์ เลยแล้วกันนะครับผม เอนไดฟ์เวอร์ เนี่ยเราจะเอารับมือตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะครับทุกคนนี่วางทุกจุดพี่บอกเลยแต่ว่าเอาจริงๆคือมันควรที่จะแบบใช้ไฟของตัวที่ damage เยอะสุดนะเว้ยแต่ว่าก็นั่นแหละครับไม่เป็นไรครับ <laughs> เดี๋ยวเอาสึนะไปไว้ข้างหลังนะครับแล้วก็ เอนไดฟ์เวอร์ เนี่ยเราจะเอาไว้ติดไฟทุกที่เหมือนเดิมนะครับผมอร่อยทุกที่ทุกเวลานะครับผมอ่ะวางลงไปทุกซอกทุกมุมทุกมุมต้องติดไฟพี่บอกเลยว่า wave ท้ายๆเนี่ยน่าจะดูมันนะครับเพราะว่าไฟเนี่ยจะติดหัวมอนตลอดเวลานะครับทุกคนโอเคในส่วนของ เอนไดฟ์เวอร์ เราก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับวางกระจายแบบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปตัวไหนนะที่มันระเบิดเหมือนกันซาโบนะครับผมในส่วนของซาโบเดี๋ยวเราเอามาไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับคู่กับรอยมัสแตงอันดับแรกนี่ไอตัวระเบิด AOE ทั้งวงเมื่อมัน AOE ทั้งวงนะครับผมเราก็เอามาวางไว้ข้างหลังก่อนซาโบตรงนี้จะถึงไหมวะถึงวงไหมวะเดี๋ยวขอดูก่อนก็เรียกได้ว่าพอได้แต่มันขาดไปนะครับทุกคนเราก็เอามาไว้ข้างหลังแล้วกันนะครับในส่วนของซาโบแต่ว่าเราก็จะวางกระจายกระจายนะก็คือตัวติดไฟเนี่ยวางไหนก็ไม่ผิดเว้ยผมว่างั้นนะนี่วางลงไปเลยข้างหลังเนี่ยยิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าเราจะได้ลุ้นกันซะหน่อยให้มันตายแบบก่อนเข้าบ้านอะไรเงี้ยแบบนี้ได้ลุ้นมันโอเคครับทุกคนแล้วซาโบผมก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้6เลย5ตัว นะครับผมแล้วก็มีข้างหน้าอีกนะครับเรียบร้อยครบแล้วครบแล้วจริงป่าวะครบแล้วจริงครับผมแล้วก็มีข้างหลังด้วยนี่หว่าเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวอัพให้มันแล้วกันนะครับนี่จะได้ตีข้างหลังได้ด้วยนะครับไม่คุ้มไม่คุ้มไม่รู้เลยตอนนี้แล้วก็ตัวต่อไป Endeavor นะครับผมเอนไดเวอร์กูวางแล้วไอ้เหี้ยแล้วก็ Endeavor วางแล้วนะครับผมแล้วก็เป็นนัสสึแล้วกันผมนัสสึตัวแรกมีแล้วนะครับเราก็จะมีตัวที่2ตรงนี้ละกัน ในส่วนของนัสสึนี่ฮะนัสสึมาแล้วแล้วก็นัสสึก็จะอยู่กับทุกคนทุกที่เหมือนกันนะครับผมนัสสึโอ้โหแต่ละตัวตอนนี้บอกเลยว่าลุกเป็นไฟนะครับผม map ลุกเป็นไฟแน่นอนทีมนี้ของจริงโอเคครับทุกคนในส่วนของนัสสึของเรานะครับก็วางเสร็จที่เรียบร้อยอยู่ตามซอกตามมุมนะครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยเป็น รอยมัสแตงนะครับซึ่งวงของรอยมันเป็นแบบนี้เราก็เอารอยมาไว้ตรงนี้ก่อนละกันนะครับทุกคนอ่ะน่าตีหน้าตีหลังได้นะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็โอ้จริงๆรอยแม่งมาไว้ข้างหลังน่าจะดีกว่าว่ะนี่แถวนี้นะครับ พอรอยมาอยู่ข้างหลังวงมานะครับผมวงได้ถือว่าโอเคนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับรอยวางเสร็จแล้วแล้วก็ยังโอเคแล้วครับแล้วรอยมัสแตงของเราก็วางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยตรงนี้เลยนะครับนี่แล้วก็ตัวต่อไปตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือสึนะซึ่งผมดูวงของสึนะแล้วนะครับก็น่าจะต้องเป็นตัวนี้นะตรงนี้นะสึนะเดี๋ยวลองอัพดูเลยครับอัพตันสักตัวหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะรู้ว่ามันใช่หรือเปล่าโอ้ใช่แล้วแหละจังหวะนี้โอ้ใช่เลยใช่เลยสึนะที่นี่แหละที่เหมาะกับเจ้าที่สุดนะครับเฮ้ยแต่ว่าถ้าขยับมาเหรอวะขยับมาสักหน่อยจะได้ไหมถ้าขยับมาสักหน่อยเราอาจจะตีข้างหลังได้ด้วยนะเดี๋ยวลองขยับมาตรงนี้นะครับผมว่าสึนะจะได้หรือเปล่าแต่สึนะ damage ก็ไม่ได้เยอะมากนะทุกคนก็ 200,000 ก็ถือว่าโอเคเอ้ยตรงนี้ได้ว่ะถ้ามาตรงนี้ได้ก็สบายเลยนะครับผมสามารถตีโอ้โหถึงหลังบ้านได้เลยเอาว่ะเฮ้ยสึนะโคตรเอานี่แหละโนหนึ่งของทีมเราตอนนี้ตัว the แบกของจริงโอเคละครับทุกคนตอนนี้เราก็มาที่ wave 62นะครับแล้วก็สึนะผมเนี่ยครบ8ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็วงก็จะประมาณนี้นะครับสามารถตีได้รอบวงแล้วก็ตอนนี้ก็คือ map ได้ลุกเป็นไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่า skill ของใครบ้างนะแต่ว่าตอนนี้โอ้โหอลังการคือเต็มไปด้วยสีแดงครับเต็มไปด้วยไฟนะครับตอนนี้แม่งโคตรแบบอลังการจัดๆทุกคนดูดิอะไรมันจะเวอร์วังขนาดนั้นโอ้โหดูครับพลังไฟต่างๆของทีมนี้เวอร์วังเกินไปไหมโอ้เรียกได้ว่าเกินปุยมุ้ยนะฮะงั้นเดี๋ยวเราก็รอแล้วกันนะครับรอให้มันแบบตึงๆหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเราค่อยกลับมาตอนนี้ก็ยังรับมือได้สบายนะครับเวล60เอ้ย wave 65นะตัวละครเรายังไหวอยู่เดี๋ยวเอาไว้มอนมันดันขึ้นมาแล้วเราค่อยว่ากันอีกทีเนี่ยครับทุกคนไปกันเฮ้ยทุกคนแล้วตอนนี้นะครับที่ wave 71โอ้โหมอนแม่งเริ่มวิ่งมาข้างหลังแล้วผมมองไม่เห็นนี่เหี้ยผมก็เลยไม่รู้ไอ้เชี่ยเดี๋ยวขอเดี๋ยวดูความตึงก่อนตอนนี้ดูครับทั้ง map ของเราตอนนี้นะครับแล้วก็มอนเนี่ยโดนติดไฟไหม้ทุกที่นะครับทุกตัวแต่ว่าตอนนี้แม่งมอนมาข้างหลังแล้วครับทุกคนเกือบจะแตกแล้วโอ้โหเดี๋ยวนะขอปิดเอฟเฟกต์ดูก่อนนะครับทุกคนเราได้เห็นความตึงของทีมเมื่อกี้ไปสักพักหนึ่งก็ยังดีนะครับแล้วก็ตอนนี้โอ้โหชัดเจนครับไฟไหม้หัวกันหมดเลยนะครับตอนนี้แล้วก็แม่งกระตุกเฉยว่ะอะไรวะน่ะเฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย73ผมเดาไว้เท่าไหร่วะผมเดาไว้75ป่ะถ้าจำไม่ผิดเฮ้ยก็ได้อยู่นะก็มาอยู่นะอาจจะมานะเว้ยเฮ้ยขอแค่แบบติดไฟทุกตัวตลอดอ่ะใช่ไหมแล้วมันกระตุกทำไมวะเนี่ยโอ้ไม่ค่อย smooth เลยว่ะทุกคนตายอันนี้ก็ตายไม่ไหวไม่รอดหรอกไม่รอดไม่รอดเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้โหไททันไม่รอดแน่74 ทุกคนแค่นิดเดียวครับนิดเดียวผมก็จะทายถูกแล้วแต่ว่าผมก็ไม่มั่นใจว่าทุกคนทายอะไรกันไว้นะแต่ว่าทีมไฟเอาเรื่องโอเคละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับทีมผู้ใช้ไฟของเรานะครับก็สามารถไปได้ทั้งหมด74 wave เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าไปได้ไกลไปวะก็ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะเพราะว่าตัว damage เยอะที่สุดก็มีแค่ 200,000 ก็อาจจะยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับแต่ก็ถือว่าความสวยงามเนี่ยมาเต็มนะครับความตึงนี่คือแบบมาเต็มมากๆนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับใครอยากดูทีมไหนอีกอย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับถ้าทีมไหนพี่ยังไม่ได้จัดเดี๋ยวพี่จัดให้แน่นอนนะครับแต่ว่าก็ลองพิมพ์ค้นหาดูที่ YouTube ก่อนแล้วกันนะครับใครอยากดูทีมไหนพี่คิดว่าพี่น่าจะทำไว้เยอะมากๆนะครับบางทีแบบเคยทำไว้แล้วแต่น้องก็มาขออะไรเงี้ยนะครับก็ลองคอมเมนต์หาดูก่อนนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับทุกคนเจอกัน